โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com เช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมดออนไลน์นะครับทุกคน โอเคดูจากสี่นัดหลังสุดนะ แดงแจ๋เลยนะทุกคน <laughs> แพ้รวดนะฮะ โอ้โห ถือว่าโหดจริงๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเอาชนะให้ได้นะ เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับผมจัดในระบบ สี่สามสาม นะ กองหน้า สาม ตัวมีเนย์มาร์นะครับผม อาเกโร และก็แกเรตเบล กองกลางนะครับผมมีสเตอร์ลิงนะครับ เควินเดอบรอยน์ และก็แบร์นาโดซิลวาครับผม ส่วนกองหลัง สี่ ตัวครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นทางด้านชิเชนโก้นะครับ เซนเตอร์ สอง ตัวมีฟานไดกับปิเก้นะครับยืนคู่กัน ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นทางด้านคายวอลเกอร์นะครับส่วนผู้รักษาประตูนะครับผมก็จะเป็นอีเดสันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ก็จะคับสนามบุกเลยนะ ระบบนี้ จัดไปนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค ไปสุ่มทีมมาเลยดีกว่านะครับ มาดูว่าจะเจอทีมโหดหรือเปล่านะ โอ้โห แดงแจ๋เลยนะทุกคนเดี๋ยวแมตช์นี้เราต้องชนะให้ได้ โอ้โห ถือว่า ทีมสูสีเลยนะทุกคน เออ ไม่สูสีแหละ เขาก็เหนือกว่าเล็กน้อย เอ้ย ไม่เหนือกว่าทุกคน เพราะว่ามีตัว เก้าสิบสี่ ตัวเท่ากันนะ โอเค มาฮะ โอ้โห ดูสถิติเขาครับ ชนะสี่แพ้หนึ่งนะ ส่วนเรานี่แพ้รวดนะครับผม <laughs> โอ้โห เอาแล้วเริ่มเกมครับ ทางด้านเปเอชเชนะครับ เขามา เป็นทางด้านปารีสนะ เอาละครับตรงนี้นี่ทีมชาติไทย ทีมชาติไทยบุกเข้ามากรอบเขตโทษแล้ว ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟแบบ ยังไม่เป็นประตูของทีมชาติไทยครับ เอาละครับกุลจะเปิดเข้าไป เปิดเข้ามาชิเชนโก้ขึ้นมองลูกนี้ ยังยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากชิเชนโก้โอ้โห ลูกนี้เปิดจากอาเกโร่นะครับลูกนี้หม่งไม่โดนแล้วเป็นลูกซ้ำครับยิงเข้าไปจะจ่อลูกนี้ เอาละครับทีมชาติไทยขึ้นนำ ปารีสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวเปิดยาวขึ้นหน้ามาใช้ความเร็ว จังหวะนี้บอลน่าจะออกไปก่อนแล้วครับ เอาละครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะนำก่อน แล้วเปิดมาเล่นสั้น มาอยู่ที่เชงโก้ เนย์มาร์เอาละครับสเตอร์ลิง วางยาวขึ้นหน้ามาครับใช้ความเร็วของกุลกุลก็ไม่ถึง จังหวะนี้เปิดมา วันนี้ซาร่า จังหวะนี้อยู่กับใครไม่รู้เอาละครับยังมาได้ เปิดสวนขึ้นหน้ามา กองหลัง แข็ง ฮาซา จังหวะนี้ฮาซา ฮาซา ฮาซาดึงหลอกโอ้โหยังได้อยู่ โอ้โหฮาซา แม่เอาจังหวะนี้โอ้โหเป็นลูกออฟไซด์แบบ แม่ผู้รักษาประตู รับไม่อยู่นะเมื่อกี้เกือบไปดีไม่เสีย อ่าเปิดขึ้นหน้ามา เบรโดซิวา จังหวะนี้เปิดให้แกเรตเบลเอาครับมีพื้นที่ มีพื้นที่ ชิปเข้ามามงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ สองประตูต่อศูนย์เนี่ยผมโอ้โห จากกุนอาเกโรนะครับลูกนี้ อ่า เนี่ยลากจี้เข้ามาแล้วชิปมาลูกนี้หม่งไปที่เสาสองนะครับ ครับทีมชาติไทยขึ้นนำไป สองประตูต่อศูนย์เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงว่ะ เฮ้ยผู้สาวหรือเปล่า สาวนะ สาวเล่นเกมบอล <laughs> เอาละครับจังหวะนี้เนย์มาร์ไม่ใช่แกเรเบล เอาละครับโอ้ย เดี๋ยวเปิดสวดมาจังหวะนี้เอาแล้วครับแล้วหลุดเลย ได้หลุดจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แม่เป็นทางด้านซาร่าครับที่หลุดมาแล้วยิงประตูได้ ตีไข่แตกไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อสอง โอ้ไม่ได้นะเราจะแพ้ผู้สาวไม่ได้นะทุกคน เสียหมดอ่าจังหวะนี้หลุดมา โอ้โหไม่ถึงครับ แต่เปิดยาวขึ้นหน้ามาครับ ที่เควินเดบอยมงได้ ครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับตอนนี้ทีมชาติไทยก็ยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับทุกคนหุยด้วยครับทุกคน รูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงจริงนะทุกคนนะไม่รู้ว่ารูปปลอมหรือรูปจริงนะทุกคน ฮะมาฮะ ปารีสแซงต์แชร์แมง มาฮะ เดี๋ยวรอเขากดนะทุกคนเขาน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะ ดูจากทรงแล้วอ่าไม่มี <laughs> เอาละครับบอลอยู่ที่ชิเชงโก้ ขึ้นไป เปิดมา เนมาอ่าแล้วครับเปิดให้กุนอาเกโรต่อมา แม่ไม่ถึง เปิดยาวขึ้นมาเอาเก็บได้แถวสอง จังหวะนี้ได้ไหมโอ้โห แต่ยังได้อยู่แวนเดโดซิวา เติมของคายวอลเกอร์ เปิดต่อให้ทางด้านแกเรเบล แกเรเบลลักจี้ จี้แล้วปาดเข้ามาตรงกลางแล้วมีกุนเอากันแล้วโอ้โหไม่ได้ยิงครับ ให้กองหลังเขาเร็ว แต่จังหวะนี้อาแล้วชกได้ บอลยังคุกคิก เมโลติอาแล้วครับได้สวน เอาบอลอยู่ตรงกลางนะครับ กุนเอาเกโล โอจ้าลูกนี้อาแล้วได้เป็นลูกฟรีคิกครับ ของทางด้านทีมชาติไทย เฮ้ยลูกนี้เราต้องเอาอ่ะ เดอะบอย ขอยิงเลยละกัน ป่าลูกนี้โอ้โหเกือบมุดสามเหลี่ยมครับ แม่ยังเซฟได้ เป็นลูกเตะมุม เปิดเข้ามาแกอะไรไปขึ้นหม่องไม่ถึง บอลอยู่ที่ปิเก้ ข้ามฟากมา ชิงโก้เล่นสั้น สวยเฮ้ยจานโอ้โหลูกนี้โดนฉก ไปดื้อๆดื้อๆดื้อๆเลยโดนสวน โดนสวนเออ ไปครับทุกคน โอ้โหเขาแย่งบอลดีว่ะ โอ้โหมาจังหวะนี้เข้าหน่อย เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังโอ้โหต้องเคลียร์ออกไปก่อน ไม่ไหวเลย ครับมีการเปลี่ยนตัว ลงมานะครับ เมื่อกี้เกือบเข้า มาไปแล้ว เอาแล้วตรงนี้เปิดเข้ามา มงเที่ยวไปก่อนเอาแล้วบอลสวน ไม่ถึงด้วย จุดนี้ยิงไกลโอ้โหต้องปัดครับ ยิงไกลได้ลุ้นเลย ผมว่าต้องเสียให้ได้ปะลูกเตะมุมเนี่ย เฮ้ยแล้วลูกสูตรลูกสูตรแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ลูกดองหลังไปเองครับ เกือบไปครับยังรอดอยู่ เปิดขึ้นมามา โอ้โหเสียอีกแล้วมาเสียหน้าประตูอย่างนี้ สลันสลันว่าไงสลันจ้ามันก็แย่งดีมันจะหลุดเข้ามาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โอ้โหกองหลัง เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ดูกองหลังผมไม่เอาอะไรแล้วอ่ะดูดูสองตัวนะ โอ้โหแล้วหลุดให้เข้ามายิงอย่างนี้ก็สองประตูต่อสองเลยนะครับ โอ้
Which way this one will go now.
ไปเพื่อนเออ เนมา เนมาโอ้ตรงกลางมีเยอะเยอะมาก แบร์นาโดซิวาหูติดเซฟ เอาละเป็นลูกเตะมุม ต้องเอาอ่ะลูกนี้ต้องเอา มา
Bruyne to take the corner.
เอาจริงแหละ เอาแบบ เนียนๆไปเลยครับตรงนี้ เปิดมาลายสเตอร์ลิงขึ้นมอง โอ้โห ไม่ได้ แล้วเป็นลูกสวน แล้วโอ้โห ทีนี้ความเร็ว มาแล้ว โอ้โห ความเร็วผมไม่สู้ ฮิกวาอิน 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 หลุดมา หลุดมาแล้ว ยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห แพ้ เฮ้ย โน โอ้ ความเร็ว ตรงหลังไม่เอาแล้วอ่ะ ดู โอ้โห
Let's see how this
เรียบร้อยเลยครับ แล้วช่วงทดเวลาด้วย ขออีกลูกหนึ่ง โอ้ แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับผม เกมพลิกครับ แพ้ผู้สาวอ่ะทุกคน เฮ้ย แพ้ผู้สาวยังไง โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แพ้ไปสามประตูต่อสองนี่ครับ โอ้ย โคตรโหดเลย โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ